ยามมืดแล้วค่ะทุกคน 19 นาฬิกานะคะทุกคนค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแพนด้าเขา อยากออกมาชมวิวนอกบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ฝนตกปล่อยๆนะคะทุกคนนะ ฝึกทักษะแพนด้าหน่อยค่ะทุกคนให้นางกลัวฝนให้น้อยที่สุดนะคะทุกคนก็มีเวลาก็ จะพาน้องออกมา นอกบ้านบ้างนะคะทุกคนนะค่ะคือเขาก็จะมีบรรยากาศเช่นเคยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะบรรยากาศพี่แพนด้าเขานะคะทุกคนนะ ค่ะ เดี๋ยว หันหน้า มาดูเขาสิโอ้โหนี่เลยค่ะทุกคน สบายใจอีกแล้วอย่าโดดลงนะแม่ขี้เกียจวิ่งตามนะ อันตรายนะลูก นี่บอดี้การ์ดเขา อยู่ไม่ห่างค่ะ <laughs> สวัสดีครับ ทุกคนค่ะพี่ด้า เนี่ยฝนเริ่มตกปรอยๆแล้วนะคะทุกคนค่ะ ฝนเริ่มตกปรอยๆแล้วนะคะ อากาศเย็นค่ะก็ จะฝึกทักษะแพนด้านะคะให้นางกลัวฝนน้อยที่สุดนะคะทุกคนคือตอนนี้ ฝนตกลงเม็ดแปะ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 ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหมคะค่ะ แต่ลมเย็นๆนะคะแพนด้าเขาก็พอรับได้อยู่นะคะทุกคนนะ จิ๊ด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  <laughs> นี่นี่นี่ทุกคนดูนี่ นี่ชิลๆค่ะ ชิลๆห้ามโดดลงนะถ้าโดดลงคุณแม่จะไม่พาออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวเจ็บรู้ไหมลูก วันนี้นะคะทุกคนแพนด้าเขาจะกินยา เลือด บำรุงเลือด อีกวันนี้วันสุดท้ายนะคะแม่ๆขาวันนี้เหลือยาอีกเม็ดหนึ่งแล้วก็ก้างปลาอีก1ซีซีนะคะทุกคนค่ะวันนี้แพนด้าเขาจะกินอีกวันหนึ่งค่ะแล้วก็อาการน้องดีขึ้นทุกคนนี่ทุกคนมาดูว่าแม่รู้ได้ยังไงว่าแพนด้าเขาก็คือเราตรวจเลือดนะคะเจอเกล็ดเลือดต่ำค่ะทุกคนแต่ค่าตับค่าไตน้องปกตินะทุกคนเห็นไหมนี่ แพนด้าขอบตาไม่ช้ำแล้วแล้วก็ ตานางจะใสขึ้นนะคะทุกคนนะ ค่ะ วันนี้ไลฟ์สด2ทุ่มนะคะช่องต่อต่อเจอเอกันเช่นเคยนะคะแม่ๆนะวันนี้ไลฟ์สดมีสินค้าโปรโมชั่นจัดรายการมี flash sale ราคาดีๆหลายรายการเลยนะคะทุกคนอย่างเช่นอาหารน้องแมวค่ะทรายแมวของกินคนก็มีนะคะอาหารเปียกอาหารเม็ดของแมวนะคะทุกคนนะค่ะสนใจนะคะทุกคนเข้าไปที่หน้า showcase แพนด้าก็ได้นะคะทุกคนนะค่ะ แม่แพนด้าจะปักตะกร้าไว้ให้หลายรายการเลยนะคะทุกคนนี่ขายของไปด้วยนะคะทุกคนนะค่ะ นี่ บอดี้การ์ดพี่แพนด้าเขาค่ะทุกคน พี่หมีค่ะ ชมวิวนอกบ้านเช่นกันนะคะไปหรือยังลูกไป ไปเข้าบ้าน ไม่เข้านะคะทุกคน ฝืนไว้ ไป เข้าบ้านเร็ว ไป ไป แม่อุ้มเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวฝนตกหนัก ไป อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย หาให้น้องพาวไปดูน้องๆดิ อึ๊บ โอ้ย ไป ไปลูก โอ้ ชึบ นี่เด้ น้องพี่ด้าเยอะนะคะทุกคนค่ะ อย่านะซันต้า น้องพี่ด้าเยอะเฮ้ย ไอ้แพนดี้ไปแล้วมั้งอะ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โชคดีไปนะคะ คิดว่านางออกนอกบ้านกันแล้ว ลูกชายแม่อยู่ไหนอะ ลูกชายแม่ น้องเผาอยู่ไหนเอ่ย แม่มาแล้วลูก น้องเผาจอมงอน ใครเห็นน้องเผาบ้างคะทุกคน ใครเห็นน้องเผากันบ้างเอ่ย น้องเผาจอมงอนค่ะ อ้าว น้องหายไปไหนเนี่ย เผาเอ้ย เผา โอ้โห อยู่บนหลังตู้เจอแล้วค่ะทุกคน อยู่บนหลังตู้หน้างอก มาหาแม่เร็วๆ เร็ว เด็กๆกำลังซนกันมากเลย นี่พี่ด้าเขาออกไปข้างนอกกลับมาแล้วเขาก็จะสบายใจประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครติดตามอยู่ช่องจอจอต่อต่อนะคะทุกคน เจอกันนะคะทุกคนนะ 2 ทุ่มนะคะ ทุกวันเลยค่ะทุกคนค่ะ แม่แพนด้าจะไลฟ์เวลา 2 ทุ่ม วันนี้ก็มีเวลาไลฟ์กลางวันอยู่แป๊บๆหนึ่งค่ะทุกคน ช่วงบ่ายนะคะ บ๊ายบายพี่ด้า บาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะคะ